หนึ่งสองสามพูด
แต่ตัวเหี้ย
พูดเลยค่ะ ทุกคนต้องพูดค่ะ
ทรงผมอะไร
ไม่ได้พูดกับเบนนะ ให้พูดกับหมอป่านะ พูดได้อีกค่ะ
วันนี้ดูไม่เป็นมึงเลย
เออ ต่อค่ะ ทุกคนต้องได้พูดค่ะ
ปกติคนเขามองมึงมากกว่ากูไม่เหรอวะ
เออ ภูมิยังไม่ได้พูด เร็ว
อะไรก็ได้
feedback ค่ะ ต้องพูดกับหมอป่าวันนี้ พูดกับหมอป่านะไม่ได้พูดกับเบนนะ ในเวอร์ชันตัวละครเรานะ ถ้าไม่ได้เอาตัวไม่ได้เอาตัวภูมินะ เวอร์ชันตัวละครเราอะเราจะพูดอะไรกับหมอป่า
วันนี้มึงหล่อปะ
วันนี้มึงหล่อขึ้นป่ะ อันนี้คือคำถามใช่ไหมคะอ่าโอเค อ่ะ ลองพูดกับคิดสิคะ เราจะพูดอะไรกับคิดวันนี้
อะไร แต่พอมาเห็นบ้านที่ว่างเปล่าอย่างนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกใจหาย
มันเออมันทำให้ฉัน
มันทำให้ฉันรู้สึกใจหาย
โอเคค่ะ ต่อค่ะ
โอเคพร้อม
มา
พร้อมมีจุกตากล้องมาแล้วสามสอง action
เอาเลยนะสามสอง
cut จุงมึงยิ้มมากกว่านี้หน่อยมึงแบบ
ยิ้มเหมือนกบ
มึงยิ้มไม่ใช่มึงหน้าบึ้งเอาใหม่ยิ้มแบบกูกูรู้แล้วกูมีเลสไนแล้วกูรู้แล้วว่าเพื่อนกูสอบติด
เออ
เออ
มาสอบติดแล้วได้ทูแล้วไป
เอออ่ะสามสอง action
เอาเลยนะ
เออ
สามสองหนึ่ง
เออกลับก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
เออ
กูสอบติดแล้วเย้สอบติดแล้วสอบติดแล้วกูสอบติดแล้วเฮ้ย
โอ้ยคอกูไอสัตว์โอ้ยพอเลย
มึงนี่คู่เวรคู่กรรมกูจะชัดเลยกูติดกับมึง
โอ้ยพอเลยมึงพอ นี่ดีใจที่ติดที่เดียวกับกูหรือว่าติดที่เดียวกับพี่คนนั้นวะ โอ้โอ้ยมึงไม่ได้เจอพี่เขามานานเท่าไหร่แล้ว
ก็อาจจะปีกว่ามั้ง
เราจะได้เจอแล้วนี่ ดีใจไหมล่ะ
ก็ตั้ง สี่ร้อยแปดสิบสี่วันกับอีกสามชั่วโมงแล้วก็หกสิบหกนาที ไม่มี
มึงพูดผิด
หกสิบหกนาที
<laughs> ไม่ มึงพูดผิด
ใช่
จ้ะ <laughs> จ้ะ ก็
อ่ะเอาใหม่ keep rolling
ดีใจไหมอ่ะโอเค
เล่นตั้งแต่ตอนที่มึงถามเขาว่าไม่ได้เจอพี่เขานานเท่าไหร่สามสอง action
อ๋อหมายถึงให้แก้ตัวตรงนั้นใช่ไหม อ๋อผมพูดผิดประโยค
แล้วมึงไม่ได้เจอพี่เขามานานเท่าไหร่แล้วล่ะ
ก็ สี่ร้อยแปดสิบสี่วัน หกชั่วโมง สามสิบแปดนาทีกับอีก ห้าวินาที
หกแล้วมั้งโอเค แล้ว ดีใจไหมอ่ะ แม้ว่ามึงจะไม่เคยมีตัวตนในสายตาพี่เขาเลยนะ
อืม ก็ได้แค่มองก็ใช่แล้วปะวะ แค่นี้ก็พอแล้ว
เออ เออเอานะ นี่คู่เวรคู่กรรมกับกูอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวกูช่วยมึงเองโอเคเปล่า
ไปเลยไป
เออ
cut action
เอาแล้วนะ
เออ
สาม สอง หนึ่ง ได้ปะวะ
เออโอเคกูกลับก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ
กูติดแล้วกูติดแล้วไอ้แม่กูติดแล้ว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 กูรู้แล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยคอกู อีโย โอ้ยคอกู
กูติดแล้วกูติดแล้ว
เฮ้ยพอเลยมึงพอ นี่ติดนี่ดีใจที่ติดที่เดียวกับกู หรือว่า ติดที่เดียวกับพี่คนนั้นวะ เฮ้ย มึงไม่ได้เจอพี่เขามากี่ปีแล้ว
ขอโทษผมผิดที่มา ผมลืมผมผมต้องพูดอะไรนี่
เออกี่ปีแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ขอโทษผมขอโทษลืมลืมไปเลย
โจมึงดีขึ้นแล้วนะ
Action
เจ๋งว่ะมีข้าทาสบริวารมาขนของให้ด้วย
พี่คุยกับผมเหรอครับ
พูดกับแมวมั้ง จริงๆเนี่ย กูว่ามึงเนี่ย ควรจะหัดทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้วนะ
แล้ว พี่ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
มึงว่าไงนะ
ผม ถามว่าพี่ยุ่งอะไรด้วย ครับ
กูแค่ อะไรต่อนะ
อีเบน
มันห่างกันไปอะมันดูไม่
เธอมึง
เจ๋งว่ะ มีข้าทาสบริวารมาช่วยขนของด้วย
เออพี่คุยกับผมเหรอครับ
กูพูดกับแมวมั้ง กูจะแนะนำกูจะแนะนำอะไรให้นะเว้ย กูว่ามึงอ่ะควรทำอะไรด้วยตัวเองได้ละ
พี่ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
มึงว่าไงนะ
ผมบอกว่าพี่ยุ่งอะไรด้วยครับ
เอาไอ้เตี้ยนี่ กูบอกแล้วกูแค่แนะนำในฐานะรุ่นพี่คนหนึ่งปะวะ
เตี้ยตรงไหน สูงตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
ก็เตี้ยกว่ากูแล้วกัน
สูงกว่าแล้วไงอ่ะ หลบไป
อะไรของแม่งวะ
เออน่ารักดีค่ะ
Action.
ว่าไงครับบอส
ชี่คิดไอ้เตี้ยนั่นมันสายตาสั้นวะ
แล้วไงวะ
แม่งแม่งเหมือนน้องคนนั้นเลยวะมึงรู้ปะว่าไอ้เตี้ยนั่นมาจากโรงเรียนไหนอะ
มึง แล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงวะ
เพื่อนเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันป่วยใจพี่ พอดีหมาบ้านมันอะไปหาตัวเมียตัวอื่น
ไม่มีอะไรพี่มันก็พูดอย่างนั้นแหละ
ชีวิตมึงจะเครียดอะไรขนาดนั้นวะฮะ
เออพี่โฟร์พี่รู้จักแฟนพี่ป่าปะ
แฟนในป่า
ครับ คนที่เป็นดาวมหาลัยอะ
อ๋อพิงค์อะนะทำไมอะมึงชอบมันเหรอ
โอ้พี่ดูคนที่เจ๊แกมาหาดิใครจะสู้ไหว
เจ๊แกก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน
มันหมายความว่าไงอะพี่
ก็ถ้าเจ๊แกสู้ได้นะไอ้ป่ามันคงเป็นแฟนตั้งนานแล้ว ไอ้มิงมึงชอบไอ้ป่า
ฮะ ไม่พี่ ถ้าผมชอบผู้ชายนะ ผมคงชอบไอโยนี่แหละ น่ารักกว่าตั้งเยอะ
เออโย เวลามึงยิ้มอ่ะก็น่ารักดีนะไม่ยิ้มไม่บ่อยวะ
พี่ว่าไอโยมันน่ารักไหม คิดอะไรกับเพื่อนผมวะเนี่ย
เอางี้ดีกว่า ถ้า น้องเขาแม่งเป็นคนเดียวกันจริงๆมึงทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ คือไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันขาวแล้ว ดูดีกว่าน้องกันตั้งเยอะ
โอ้ยปากมึง
อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงกู คิดอะไรขึ้นได้เฉย เฮ้ยมึงกู กูไปนอนก่อนนะเว้ยกูง่วงว่ะ
เออเออเจอกันเว้ย
เออเจอกัน ป่า โอ้โห
ตัวเองหน้าห้อง
เป็นเรื่องหน้าห้อง
ใช่
เป็นชุดชุดอะไรอย่างเงี้ยแปดสามสี่
คือ
มาทางเรานะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินมาทางเรา แล้วก็ลงมานั่ง
เดี๋ยวพี่เอาไฟอันนี้ลงให้หมดให้ผมก่อน
แล้วก็ตั้งสติแป๊บนึง แล้วก็
พี่องครับ
ทำท่า โอเค
หมดเลยพี่หมดเลยหมดเลย
โอเคดิ
ครับผม
ทำท่าโอเค
โอเค
ทางไหน นี่มองไปข้างล่างนี่นี่มองมองซ้ายเห็นไหมมองซ้ายเห็นไหม
ไม่ไม่มองมองฝั่งเนี้ยเอา
นี่มองซ้ายเห็นไหม
เออ เอาเอามือนี้ดีกว่า มีอะไร
ไปดับ
เดิน
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ็ด
ผ่านแล้ว
อันนี้เลยขึ้นข้างบนหน่อย พวกเลยพวกเลยนี่ค่ะ ปุ๊บ นั่งนั่งนะ ปุ๊บ โอเค แล้วก็ทำมือโอเค โอเคครับทุกคน
ปิดกล้องแล้วครับ ไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนกันเลยไปก่อนกันเลยไปก่อนกันเลยเร็ว
ปาโยไหน
มาโยมาโยมาโย มาโยจะตายแล้วมาโยจะตายแล้ว
อามาความรู้สึกว่าติดกล้องพูดหน่อย
รู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าเราทำผลงานได้ดีมากๆออกมาแล้วเราเราหวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานความรักจากเราที่ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคน
อยากจะขอบคุณใครอะไรยังไง
อยากขอบคุณนักแสดงทุกคนเลย
สวัสดีครับ อินนะครับ ฝากติดตามเรื่องราวในซีรีส์ ติดตามได้ง่ายเพียงกด subscribe ช่อง คอมเมทีฟ นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งตรงนี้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 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ